มื้อนี้สิให้ของขวัญตาเตี้ยครับผม ก่อนปีใหม่ครับผม เดี๋ยวถ่าเบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิเอิ้นเลามาให้ครับ ระหว่างกล่องปริศนากับเงิน 300 เลาสิเลือกหยังครับ ข้อยมีแนวสิให้เจ้าเลือกระหว่างกล่องกับเงิน 300 เจ้าสิเลือกอิหยัง
เลือกกล่องครับ
ฮะ
เลือกกล่องครับ
มั่นใจว่าเลือกกล่อง
ครับผม เงินไม่ต้องครับ เงินไม่เอาครับ ให้หลานครับ
ให้คิดเบิ่งดีๆ
ให้
โอ้ย ใส่นี่ก็
เอาเงินครับ เงินครับ
เอาเงินหรือกล่อง
ทั้งกล่องทั้งเงินครับผม
บ่ ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
อย่างเดียวป้ามึง
เว้ย มันอยู่ในโทรทัศน์นั่น
เอากล่องครับผม ให้ร่ำเด้อลูกหลานเอ้ย ฮักกันแพงกันเด้อ
มันมีเงินกับของอยู่ในกล่องหั่นนะ
เอาเปิดเบิ่ง คันเจ้าเปิดเบิ่ง คันเจ้าเลือกกล่อง
กล่องของเรามีดู
เปิดเบิ่งดีๆ ฉีกออก
โอ้ย มาด้วย
เนี่ย แล้วจะบาทละบาท
เห็นครับ ให้ร่ำเด้อ